ขณะนี้ดิฉันอยู่กับ เพื่อนคนสนิทอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็คือคุณออฟสุพนัทหรือว่าออฟแกมมี่โกลนั่นเองนะคะที่มีผลงานเยอะแยะเลย
ว่าพอดีว่าเป็นเพื่อนก๊วนแก๊งเดียวกันตั้งแต่ตอนที่สมัยประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วกับพิธีกรก้อยนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นกลุ่มนักร้องกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่รักกันอย่างเหนียวแน่นมาก เพราะว่าออฟจะไม่ได้เข้าวงการแน่นอนถ้าขาดคนนี้จริง
คนนี้
ๆ นะครับ ผมก็ไปเข้า AF ได้เนี่ยเพราะว่าเขาดันน่ะเจ๊ดันครับ
เซนเจค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เลยแบบเหมือนกับอยากจะจัด meeting กับเพื่อนๆนะครับผมก็จะมีอีกหลายๆคนที่มาด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบพักผ่อนกันในริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ตอนเที่ยงๆแดดเปรี้ยงๆอยู่ก็เลย
ค่ะ เริ่มต้นที่นี่ก่อน
เริ่มต้นที่นี่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาแห่งนี้ก็กิจกรรมตอนนี้ก็คือแบบมาเดินเล่นช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปพบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบตอนกลางคืนหน่อยก็จะแบบไปทานอาหาร ทะเลกันสบายๆครับผมสักแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเก็บภาพมาฝากกันยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันค่ะ
ครับ เออสี่ภาคแล้วก็เดี๋ยวไป
ไม่รู้จักคนจีนไม่รู้จัก
ที่โรงเรียนไว้
อะไรอะไร ทำหน้าแก่ๆด้วยทำหน้าโอ้ไม่ต้องทำมันนี่แก่อยู่แล้ว
อันนี้เป็นวิดีโอปะ
น่ากินมากเลยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร
พอแล้ว
อ่ะ
ไม่ธรรมชาติเลย มันแข็ง
เดินเลยไปสิเลยไปเลยไป
เขามีสาม
สามใบ ใบละ อ๋อก็เอาสองใบเนี่ย สองใบได้ใช่ไหม
说去哪边买？
ถ่ายตลอดอะไม่เห็นหรอ ใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่ หกกี่ตัวสามหรือ สามตัวโอเคนั่นแหละ
他很喜欢，很喜欢买那个。
ได้ไหม
เมม
เท่าไหร่นะ100
220 บาท
ปลาแซลมอนซีฟู้ดจะกรอกชีสได้เลยครับร้อนๆเลยครับผ่านเลยครับ
ไปไป
你要吗？你要吗？哪些？
ครับ
อันนี้
ตอนทาสีเนี่ย
ค่ะ
ทำเองใช่ไหม
ลงสีอะไรอะ
ทำเอง ใช้สีอะไรอ่ะ
สีผสมอาหารครับ
ถ้าสมมติว่าซื้อไปเป็นของฝากอย่างเงี้ยค่ะเก็บไว้แล้วก็กินของเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน6-7 เดือนต่อหนึ่งก้อน
เก็บภาพคนเดียว
อันนี้วิดีโอหรือเครื่องเนี่ย
ขอให้มีงานเยอะๆ ให้เงินเข้าเยอะๆ มีคนนิยมชมชอบให้ดังพอๆกับออฟสุพนัท
ถ้าขอขนาดนั้นก้อยต้องลงไปอยู่ในนี้แล้วล่ะ
สาธุสาธุขอให้ ออฟสุนัทและเพื่อนๆในกลุ่มฟังทุกคนขอให้มีอนาคตเจริญรุ่งเรือง อยากทำการงานอะไรประการใดขอให้มั่นคงเจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆขอรวยๆ
เย
โอเค้สาธุ
เลย เลย
เดี๋ยวเราขอยังไม่จบ จบแล้ว โอ้เสียงดังฟังชัด ว่า
แสดงว่าสำเร็จแน่
แต่มีพรหรือเปล่าเนี่ย
你拿自己的发给我
ฮะ
อ๋อ好吧好吧
อ่า
คนไทยเรียกว่า วัน คนอินเจ้าแม่กวนอิมแต่คนจีนเอาแค่กวนอิน อ๋อเรียกกวนอิมเหมือนกัน กวนอิมเหมือนกัน แล้วก็อีกสามเจ้า สามเจ้า มีอะไรบ้าง ที่เป็นสามเซียนอะไร ใช่สามเซียน สามคน ผู้เช่า นี่คนไทยคนจีนก็บูชาคล้ายๆกัน
ครั้งแรก
เจ้าแม่กวนอิม เพราะว่าจากนี้ไปเรื่อยๆแล้วจากอะไรบ้าง
ถูกหวยเว้ย
เดี๋ยวอธิษฐานว่า
โอ้ ไหวยังไงยังไงนิ้วนางนิ้วนาง
นิ้วนางเลยเหรอ
ผู้หญิงนิ้วนาง
เหรอ
เอออย่านิ้วก้อยไม่ได้
เอาใหม่ ดู ออฟ ดู แดง แล้วออฟมันยกอย่างนี้เลยอ่ะเจ็บสิ จับกล้องทุกวันให้กูถ่ายรูปไม่เป็นก็ให้มันรู้
นั่งเรือติดต่อด้านหน้า
ดิวโทรตามแล้ว ตัวแรก
<laughs>
เอาลูก